น่ารักเนาะ <laughs> น่ารักจังเลยอ่ะ โอ้ยแหม น่ารักจังเลยอ่ะ ให้ใคร น่ารักอ่ะหัวแต่เอีย อืม ว้าวหัวแต่เอีย So cute. งามนี่ อยากได้ ไปค่ะ ไปหากินข้าวกัน ไปค่ะ ไปหากินข้าวกัน สวัสดีค่ะจ้ามาพบกับสาวยโสอีกแล้วจ้าเนาะ มื้อนี้เป็นวันเกิดสาวยโสค่ะ อ่า คุณสามีจะพาไปดินเนอร์ค่ะพี่น้องค่ะ อ่า book ร้านอาหารไว้เรียบร้อยแล้วนะจ้าเนาะหกโมงหกโมงหกโมงฮ่องกงเนาะบ้านเฮาก็สิประมาณห้าโมงแลงเนาะค่ะเนาะ อ่า ตอนนี้บ่ทันถึงเวลาก็ต้องย่างเล่นแถวนี้ไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวไปร้านอาหารเดี๋ยวสาวยโสจะ ถ่ายวิวงามๆให้เบิ่งแต่ว่าช่วงนี้อ่า มันเป็นช่วงโควิดเนาะค่ะเนาะแล้วก็ห้างสรรพสินค้าแล้วก็ร้านอาหารนี่จะปิดโตลงหลายค่ะพี่น้องค่ะจะบ่ค่อยเปิดหลายค่ะพี่น้องค่ะปกติช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดเนาะค่ะเนาะอ่าก็ร้านอาหารก็ ปิดโตลงหลายค่ะพี่น้องจ้า ช่วงนี้สาวยโส เป็นวันเกิดเป็นเดือนเกิดของสาวยโสเนาะพี่น้องเนาะและสาวยโสอ่ากับสามีเด้อโทร book โทรจองร้านอาหารไปตั้งหลายหม่องแล้วค่ะพี่น้องแต่โทรบ่ได้โทรบ่ติด อาจจะเป็นการแบบว่ามันเป็นช่วงของพิษโควิดเนาะค่ะเนาะก็เลยให้ปิดปิดโตลงค่ะ ก็เลยได้อ่าร้านอาหารในห้าง ตรงเนี้ยค่ะก็ ก็เป็นร้านอาหารของอ่าอิตาลีค่ะ พี่น้องค่ะก็ดังอยู่เดี๋ยวสาวยโสสิพากันไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่ามีหยังกินแหน่ค่ะเดี๋ยวตามสาวยโสไปเลยค่ะ อืม อืม พอยละ ไป
佢出邊有冇位咧？
มาแล้วค่ะ อาหาร <laughs> ยังไม่ครบนะคะ ยังสั่งอีกพร้อมกับเบียร์สองแก้วใหญ่ๆค่ะ <laughs> มาค่ะ อาหารมาพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวมาชนแก้วกันค่ะเอาปะ
Happy birthday！
Thank you มาค่ะ ดื่มเบียร์กันค่ะ ดื่มเบียร์กันจ้า
未補地價㗎嘛，未補地價㗎嘛。
สามีพามาดินเนอร์จ้า กำยันงอสร้างอยาก ให้ดูบรรยากาศ
生意興隆，嗱唔准咁曳啊！聽到個教唔准放就唔准放啊！我知啊。
ปกติแล้วร้านนี้นะคะ อ่า บรรยากาศจะดีมากเลยค่ะ แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดเนาะค่ะเนาะ เป็นช่วงโควิดบัดที่นี่อ่า อ่า กิจการก็จะแบบว่ากิจการก็จะ อ่า ซบเซาลงแน่ค่ะ ก็เลยปิดไปเบิดค่ะ ปกติแถวนี้จะเป็นบาร์ แถวนี้จะเป็นบาร์เบิดเด้ค่ะพี่น้อง ปกติแถวนี้จะเป็นบาร์ แล้วก็ตอนนี้ปิดลงเห็นบ่ค่ะ แต่ละร้านจะปิดทำการ จะบ่ค่อยมีคนค่ะพี่น้องค่ะ จะปิดหมดเลย เนี่ยค่ะ จะเหลืออยู่แค่สองร้านเองค่ะ ช่วงนี้ อืม มีอยู่แค่สองร้านเองช่วงนี้ค่ะ มาค่ะ มา มาจ้า มากินข้าวด้วยกันจ้า สาวยโสก็มักจะกินเบียร์เนาะพี่น้อง เห็นอาหารบ่คะ <laughs> ถ้าป้าเขยเอาใจยังอ่ะ
嗯。
อืม อาหารประเภทนี้ สา สามีสาวยโสจะมัก แต่สาวยโสบ่มักหรอกค่ะ สาวยโสมักแต่ตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งซุปหน่อไม้ข้าวเหนียว ไก่ย่าง <laughs> อาหารพวกนี้นะ ต้องเป็นสามีเท่านั้นที่ชอบ
抽咩分個快手我抽唔到啦，我邊有你咁多錢啊？咩？你抽唔到，你唔係抽到咩？
อืม
派頭咩啊？我老公話你抽到嘅，
แต่ก็โอเคนะ ทำไมเขาไม่มีช้อนให้
係咯
ว่าไปเนี่ยกินหมูกับกินกันเลย
係咯，唔知佢有咩新股抽啊？我老公話呢排呢排冇喎，
คิวให้เราไปก่อน
有話你聽啦，唔會走得你噏係㗎。我都同佢開過抽新股嗰個
อืม แต่ก็อร่อยดีนะ
抽新股群組，係啊，幾話係啊係啊係啊，等陣先，
อืม
等陣先，
โอเค
你你你同我老公講佢咩話？係咯，
วันนี้กินแบบผู้ดีนะคะใช้ช้อนปกติซาโซสิกินมือปกติซาโซนี่บ่ต้องอีเปิมอย่างเดียวค่ะต้องมืออย่างเดียว
未打囉柚打囉柚，好過抽新股啊！一一八三條嘢，佢抌心啦，唔好再講啦。
Thank you
好啊好啊，等我新屋入伙，等我新屋入伙請你嚟啊！
ช่วงนี้คนน้อย ไปมองใดกับคนหน่อยพี่น้อง
唔好嫌細就得㗎啦。
บ่ค่อยมีคนค่ะบ่ค่อยมีลูกค้า
好啦好啦，知道。
อืม thank you
好啦，拜拜。
พริกแกงค่ะหัวทิ้งหัวปะปะ
打出嚟都講嘅一一八三，
เขาไม่กล้าลงเขาไม่กล้าลงบันไดเขากลัว
買啦，笑橋都話
ไม่กล้าถ่ายให้ดูนี่ของแม่เหรอคะที่ไว้เป็นงอสิกนะ
係你啊係你唔係你，你都唔知在，搞間嘅急。
ลองกินตรงนี้ดูไอ้นี่คืออะไรเห็นไหมของเราข้างนอกใหญ่อยู่เนี่ย อืม โอเคอะ อร่อยอยู่เด้อพี่น้อง อร่อยอยู่เด้อ มื้อนี้สาวยโสผู้ดีพี่น้อง <laughs> ใส่ช้อนส้อมใส่มีด อืม อร่อยของเขาอยู่นะ ลองชิ้นนี้สิ ลองตัวนี้ ตัวนี้คืออะไรไม่รู้ หรือตัวนี้ นี่หน้าตาจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ หน้าตาจะเป็นลักษณะนี้ ข้างในจะเป็นเนื้อหมู อืม โอเค อร่อย โอ้ นี่จะกรอบมากเลยอ่ะ อืม เห็ดเพาะ โอ้ อร่อยเลย ตลกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวยโสผู้ดีผู้ดี ต้องค่อยๆกิน แล้วก็ต้องมีมารยาทด้วย ขอบคุณ <laughs> เครียด แล้วตัวนี้เป็นอะไร จะมีอาหารอีกอย่างหนึ่งนะคะ จะเป็น จะเป็นแบบว่าเป็นอ่ะเขาเรียกอะไรนะ อ่า ขาหมูอบ อบกรอบหรือเขาเรียกอย่างหมูซาโซเอิญมาถูกพี่น้อง ร้านนี้ปกติเนี่ย ตอนที่ว่า บ้านนี้มีโควิดเนี่ย สาวโซกับสามีสิมักมานั่งค่ะพี่น้อง บรรยากาศจะดีค่ะ นั่งสบาย จะอยู่บนห้างค่ะ อยู่ชั้นที่สิบสาม
呢個試下芝士，個
อืม สลัดที่นี่จะขึ้นชื่อค่ะพี่น้อง สลัดที่มองนี้อยู่ที่เนี่ยจะอร่อยค่ะ
試下呢個係乜嘢？You try this one.
ร้านอาหารตรงนี้จะอยู่ตรงที่แถวหม่องเกาะค่ะพี่น้อง อยู่ห่างห่างนี่จะชื่อว่าหลามแม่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 หักนี่ก็
兩個方，
ลองกอยฟ้อง ลองกอยฟ้องเห็นไหมคะ
兩個方。
อ่าห้างตรงนี้จะอ่าจะเรียกว่าหลองหอฟองค่ะพี่น้อง อยู่ถนนแถวหม่องเกาะค่ะ ย่านชุมชนค่ะ ย่านย่านชุมชน
依依我把聲都叫。
ปกติน่ะ แถวนี้จะเปิด เป็นเปิดเพลงเป็นบาร์เป็นผับค่ะ แล้วก็ช่วงนี้รัฐบาลฮ่องกงอ่ะเขาท่านให้เปิดค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อ่าผับบาร์นี่จะยังว่าได้เปิดทำการใดกับพี่น้องค่ะ จะเปิดได้แต่ร้านอาหารค่ะพี่น้อง ร้านนี้ที่เพิ่นเปิดได้เพราะว่าเพิ่นเป็นคล้ายๆ restaurant อะค่ะ เป็นร้านอาหารก็เลยเปิดได้ ที่ว่าแถวที่ว่าเพิ่นมีโต๊ะที่ว่าบ่เปิดที่ว่ายาวไปนั่นตรงนั้นนะ จะเป็นแบบว่าเป็นเป็นผับค่ะ เป็นบ่เป็นบ่เป็นผับค่ะพี่น้อง จะเป็นแบบว่าเป็น hotel Lau แบบว่านั่งนั่งนั่งดื่มนั่งหยังได้ประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยบ่รัฐบาลก็เลยบ่ให้เปิดได้ค่ะ ก็เลยต้องเป็นเงียบๆแน่พี่น้อง ปกติบรรยากาศดีเลยพี่น้องงาม แถวนี้งาม
咁你等陣有個敲豬手，需唔需要影相先定直接幫你切埋？
อืม อ๋ออืมอืมอืมเดี๋ยว
嗯，
攞啦，唔使啦，
唔使，
我唔該，
係好，呢個唔需要啦。
係唔使要。
你咪死？
你你攞電話，你電話你，นี่ค่ะ ใหญ่มากเลย <laughs> ใหญ่มากเลยค่ะ
人哋話幫我哋切埋，
อืม อ้าว佢佢幫切啊，อ้าว
切埋好冇？
係啊，อู้ดูดูไอ้นี่ค่ะ <laughs> อันนี้ใหญ่มากเลยไม่รู้อะไร โอ้โหยังกับพี่น้องค่ะบางไงค่ะ ยู มาแล้ว ป้าปาปองมายิง ไอ้ยายิง ยิงก่อนเซอยิงไปอีกก่อน
成影依個定影影影埋你啊？
ยิงไปอีกก่อน ยิงแรงๆสิ
應該你直接啦。
โอ้ sorry ต้องให้ต้องถ่ายรูปก่อนค่อยค่อยกินได้ อืม อ่า ว้าวหัวแรงอ่ะเห็นหัวแรง เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง งามอยู่นี่จานบักใหญ่หนึ่งขาบักใหญ่หนึ่งพี่น้องค่ะ เนี่ย <laughs> อ่า อืม มาค่ะมากินกัน คุณสามีสาวยโสเพิ่นสิแบบว่าสิย้านกล้องเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นจะย้านกล้องค่ะพี่น้องเพิ่นสิบ่บ่ค่อยมักเข้ากล้องค่ะ <laughs> คนฮ่องกงจะย้านกล้องพี่น้อง ไอ้นี่คืออะไรไม่รู้
唔錯。
ไอ้นี่ไม่รู้อะไร แต่ก็น่ารักดีนะดูเลย <laughs> เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะ มันคืออะไร ดูลักษณะดูหน้าตา อ๋อมันจะเป็นลักษณะเป็นผักบอกค่ะ พี่น้องแบบนี้ค่ะ สงสัยผักผักทอดมั้ง หรือสลัดผักก็ไม่รู้นะคะเดี๋ยวเราจะลอง อ๋อ ดอกผักกาด แล้วก็จะมีสลัดน้ำสลัดแบบว่าน้ำสลัดอะไรไม่รู้ อ๋อ เนี่ยค่ะ อืม ทำไมอ่ะ อืม อร่อยมาก
看起來都係好似。
เห็นไหม ไป นี่ก็ซิวๆแล้ว รู้สึกอ่ะ <laughs> ให้เห็นหน่อย ว้าวเห็นไหมคะ <laughs> เอาออกก่อน กับข้าวอยู่นี่แซ่บอีหลีพี่น้อง อร่อย อร่อย 好味啊好味啊，爸爸。อืมอืม 唔該ดูพนักงานเขากำลังจัดให้ <laughs> เนื้อหมูที่นี่กรอบมากเลยค่ะ กรอบนุ่ม ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญถึงจะทำได้ 唔該。 <laughs>
呢個最脆嘅，
ว้าว
跟住呢度有啲。
หนังหมูกรอบมาก 唔該ว้า อืมได้ยินเสียงบ่พี่น้อง กรอบมาก อืมสวยปะปะสวยมากเนี่ยว้า ใหญ่ๆเลย อืม อืม กรอบมาก กรอบแล้วก็อร่อยด้วย ทั้งกรอบทั้งอร่อยค่ะ หนังหมูกรอบ หนังหมูกรอบอร่อยมากพี่น้องเอ้ย <laughs> กรอบมาก อืม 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 ผู้ใดมากิน อันเขาเอิ้นหยังอะพี่น้อง หนังหมูอ่ะ ต้องมาร้านนี้ค่ะ แต่สาวสาวยโสกินคนเดียว สามีบ่ค่อยมักกินหนังหมู ตอนนี้ก็อิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะกำลังจะกลับบ้านแล้วจ้า <laughs> เดี๋ยว สาวยโสค่ะ ไปเลาะเบิ่งข้างล่างเนาะค่ะเนาะ <laughs>
裏邊就政客仲質。
掉啦！
ดูดิ ยาวมากบันไดเลื่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวยโสเฮ็ดคลิปใหม่ต่อต่อไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย